ครับและสำหรับวิธีการถอด ตัวใบปัดน้ำฝน ตัวนี้นะครับของ Ford นะครับให้สังเกตตรง ตรงเดือยตรงนี้นะครับ ตรงเดือยตรงนี้นะครับจะมีเดือยเล็กๆให้ทำการกดนะครับแล้วถึงมันถึงจะสไลด์ออกมาได้นะครับ ก็ต้องกดเข้ามาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะกดด้านนี้นะครับต้องพับอย่างนี้นะครับแล้วก็กดด้านในนะครับ กดด้านในเสร็จปั๊บ เราก็สไลด์ลงมาเลยครับ ดึงลงมาเฉยๆเนี่ยครับ มันก็จะออกมาแล้วนะครับแบบนี้ คือตัวเดือยตรงนี้นะครับมัน มันจะเป็น ตัวล็อกไว้นะครับก็คือต้องกดมันก่อนนะครับ ก็จะถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็จะมี สลักอยู่ตรงนี้นะครับก็แค่กดลงไปแล้วก็ สไลด์ลงนะครับเหมือนเดิมนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวยาวนี่ ถ้าวัดดูขนาดนะครับมันจะประมาณ ตรงนี้นะครับ หกสิบ หกสิบเซนนะครับ หรือว่ายี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวยาวนะครับ ส่วนตัวสั้นนะครับ ตัวสั้น ตัวสั้น ยางมันก็ประมาณ สิบหกนิ้วครับตรงนี้นะครับ เราเวลาเราซื้อตัวยางมานะครับอันนี้ผมสั่งจาก Lazada มานะครับก็ เขาบอกว่าเป็นของแท้ศูนย์นะครับ เส้นละประมาณก็ขายมาเป็นคู่นะครับ มีเส้นสั้นกับ เส้นยาวนะครับ ขายมาเป็นคู่ประมาณหกสิบบาทนะครับประมาณนี้ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับกับสิบหกนิ้วนะครับ คือขนาดของมันนะครับ ก็ ซื้อมาให้ถูกขนาดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ต่อไปเรา จะมาทำการถอด ยางออกจากโครงมันก่อนนะครับ ให้สังเกต หัวตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้ก็คือ มันจะเป็นร่องเปิดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมี ตัวหยุดยางตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะทำการดึง ไปทางนี้นะครับ เพราะว่ามันจะออกจากร่องได้นะครับ วิธีการก็คือ ให้ทำการ ดันตัวยางนะครับ ให้หลุดออกไปจากร่องก่อนนะครับ หลุดไปจากที่ล็อกนะครับ ตัวล็อก ทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ หลุดออกมาแล้วครับตรงนี้ เราก็สามารถ ดึงนะครับ แบบนี้นะครับก็ ค่อยๆเลื่อนมานะครับ ค่อยๆเลื่อนแบบนี้นะครับ พอมันไม่มีตัวล็อกแล้วมันก็ เลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมี ตัว แผ่นคล้ายๆแผ่นอลูมิเนียมนะครับ เป็นแผ่นประกบ ตัวยางนะครับ ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้นะครับ ต่อไปก็จะมาใส่ ยางตัวใหม่กันนะครับ อันนี้คือยางตัวใหม่ ให้สังเกตเหมือนเดิมนะครับ ตรง หัวท้ายมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องเปิดนะครับ ตรงนี้ ร่องเปิด ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมี ตัว ตัวปิด ตัวปิดร่องอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวล็อกยางนะครับ กับตัวก้าน ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ก็ เราจะมาใส่ ก้านเข้ากับตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราสไลด์เข้าไป ก่อนแล้วมันจะมา มันจะมาชนกับตรงนี้นะครับ มันจะไม่เข้า มาในรูตรงนี้นะครับ ตัวล็อก ก็เลยต้องทำการใส่ ตัวนี้ก่อนนะครับ มาดูวิธีการกันนะครับ ก็ก้านเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายด้านขวาที่จะไปล็อกตัวยางนะครับ วิธีการก็ มันจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ เขี้ยวแบบนี้ก็ เราก็แค่ เอาเขี้ยวนะครับใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โอเคเข้าแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ก็เข้าทั้งสองด้าน นะครับ ก็งัดๆไปเดี๋ยวมันก็เข้าเองนะครับเพราะว่ายางมันอ่อนนะครับ หลังจาก ล็อกเข้าได้แบบนี้แล้วนะครับก็ เอาหัวนะครับ อีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับก็ สไลด์ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับก็ไล่ใส่ไปจน ไปจนครบนะครับทุก ทุกห่วงนะครับ ก็แบบนี้นะครับก็ไล่ใส่ไปจนสุดนะครับ แบบนี้นะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ ใส่ ครบหมดทุกห่วงแล้วนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ตัว แผ่นประคองตัวยางนะครับแผ่นตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆดัน ค่อยๆดันไปนะครับ จนสุดนะครับ มันก็จะเข้าร่องของมันไปนะครับ ตรงนี้ โอเคครับใส่เสร็จแล้วก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือ ยางก็จะประคองอยู่ในร่อง แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมใส่ ด้านเดียวอยู่นะครับเดี๋ยวก็ จะมาใส่อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ครับและตอนนี้ก็ ใส่เสร็จทั้งสองด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ครับและตอนนี้ก็ทำการใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ใส่คืนที่รถนะครับมาดูวิธีการ ใส่คืนที่รถ ต่อไปนะครับ วิธีการใส่ตัวสั้นนะครับก็ให้สังเกตนะครับว่า ให้เอาตัว ฮุกตัวนี้นะครับตัวล็อกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับ ก็ แบบนี้นะครับ ฮุกอยู่ด้านล่างแล้วนะครับก็ แค่เอา เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงรูนี้นะครับรูที่นิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จปั๊บก็ ดันขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับสไลด์ขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับก็ได้ละ ก็แบบนี้นะครับ นี่คือด้านขวานะครับจะมี ช่องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ดันขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่ โอเคครับ